โตคง ตอนนี้อยู่สวนเจิ้นนะ มีอะไรก็ <laughs> สวัสดีครับ คุณเรมีครับ สวัสดี ทะเลพัทยาโอ้โถย เสียหมดเลย มาตั้งแต่บ้านรักไทยนี่อยู่ทะเลพัทยาโถ พูดซะแบบ หมดเลยหมดเลย อุตส่าห์ขึ้นเขามาแบบโอ้โหทางแบบสุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ คุณอะไรครับเนี่ย สุรชัยนะครับ พามาเที่ยวบ้านรักไทยบอกว่าสวยนะบรรยากาศตอนนี้ยามค่ำคืนยังมายังไงครับ เจ้านาย มารถตัวเองเนี่ยครับ ไอ้รถตู้ผมเนี่ยครับโอ้มันขึ้นมาสุดยอดเหมือนกันนะโอ้โห ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ดูบรรยากาศยามค่ำคืนที่นี่เหมือนอยู่ไอ้ สัวเถาเลยนะ หมูกระทะใช่ครับนี่ครับ หมูกระทะจัดเต็มไปเลย มันเป็นหมูกระทะริม บึง ริมที่นี่ถือว่าอากาศเย็นใช้ได้อุณหภูมิดูครับ บรรยากาศยามค่ำคืนที่นี่ <coughs> ให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืน ตอนนี้รถเยอะมาก แล้วก็ ที่พักเต็มหมด จองกันมาเป็นเดือนๆเขาบอกว่าจองกันมาเป็นเดือนๆ เดือนไหนก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> จองกัน ถือว่าบรรยากาศมันโอเคนะผมว่านะ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมพาไปดูนี่เขากำลังรอหมูกระทะกัน ไปหนองจานได้แล้วแอดโอ้ยรอแป๊บนึงเด็กกลับก่อนดิเอา นี่ ใช้เวลารอนานไหมเนี่ย
ก็ครึ่งชั่วโมงได้มั้งไม่รู้ว่าอาจจะไม่ถึงก็ได้เพราะน้องบอกโต๊ะไหนโต๊ะไหน
โอเคโอเค
โต๊ะไหนเช็คบิลก็เราก็ได้นั่งเราก็จองอยู่ อ่ะเซลฟี่เซลฟี่
โตคุงลูกสาวผมสวยป่ะ เราเสียพี่กันไปนะเขาจะเดินไปไลฟ์แล้วนะ
เจอกันนะ
นี่บรรยากาศยามค่ำคืนที่ บ้านรักไทยโหบอกเลยว่าถ้าใครไม่เคยขับรถมานะ <laughs> ต้องไอ้นั่นหน่อยนะสบายสบาย โสดไหมแอดใครลูกสาวผมเหรอ <laughs> ลูกสาวผมยังเพิ่งจะเรียนยังเรียนยังมาโสดอะไรเรา ยังเรียนหนังสืออยู่เลย
ตัดกลางคืน พี่
เปิดโต๊ะใหม่แล้วแอดโต๊ะไหน
กุ้งก็ชอบมาจับ
เป็นไงครับดูนี่ ผมว่าบรรยากาศมันน่าแบบสุดยอดเลยนะ อ๋อไม่ได้ครับ
อ๋อต้องจองตรงไหนอะ
อะไรครับ ต้องจองนะครับ เดี๋ยวเช้ามืดจองเรือไว้แล้วเราจะมาดูเขาบอกว่าเช้าเช้านะอากาศประมาณนี้นะผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะเขาบอกว่าพระอาทิตย์มันจะขึ้นอยู่ฝั่งหลังนี้ อันนู้นพระอาทิตย์ตกไปละ เขาบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยบริเวณน้ำเนี่ยมันจะมีแบบไอ้น้ำเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าง <laughs> ไม่ว่างต้องจองไงต้องจองถือว่าต้องจองครับต้องจอง อยู่ร้านค้ามันก็โอเคนะที่พักก็โอเคแบบเขาจะออกสไตล์แบบจีนๆนิดนึงนะ จีนๆนิดนึง เขามีรถมอเตอร์ไซค์เช่าเลยนะ100 บาท ชั่วโมงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูรอบๆเผื่อใครอยากพักตรงไหนบ้างนะครับ คุณทวินครับ ให้เปิดเพลงจีน ใช่ใช่มันเหมือนคือนึกว่ามานี่แหละอันนี้รถนะคนละ50 บาท รอบ รอบอ่างเก็บน้ำเนี่ยรอบอ่างเก็บน้ำเนี่ย โหดูเลยน่านั่งมากเลย โต๊ะดูดิ เขาแต่งชุดจีนกันเขาเดินดูชุดจีนเต็มเลย จีนเต็ม ครับชุดจีนเต็มเลย มีใครเคยมาบ้างหรือยังครับ ผมครั้งแรกเหมือนกัน ครั้งแรกเหมือนกันครับดูบรรยากาศมันที่จอดรถ แล้วก็มีที่พักอะไรเงี้ยนะ เขมรมันอยากมา <laughs> เขมรหมดสิทธิ์แล้วเขมรหมดสิทธิ์แล้ว หมู่บ้านกองพลน้อยเปล่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับเขาเรียกว่าหมู่บ้านกองพลน้อย เพราะว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เราเป็นคน ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ให้นะครับ ชาวบ้านที่นี่น่าจะร่วมรบกับสมัยนั้นฮะ ผมจำยุทธการไม่ได้แล้ว แล้วเขาก็รบชนะด้วยนะ รบกับพม่าเนี่ยแหละชนะ พอรบชนะเขาก็ให้พื้นดินตรงนี้แล้วก็ ในหลวงก็เลยมอบ ที่ให้แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าบ้านรักไทย ดูเดี๋ยวบรรยากาศอันนู้นตรงนู้นที่ผมอยู่ รอบสระอ่างเก็บน้ำตรงเนี้ย เขาบอกว่าในหลวงร.9เป็นคนขุดให้เลยนะไอ้ท่านไม่ได้ขุดท่าน ให้ขุดนะ ดูครับเขาถ่ายรูปกัน ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าเขาก็กางเต็นท์นอนได้ นะครับ ตรงนี้ นะครับ เป็นที่ส่วนบุคคล นะครับ ถ้าจะเดินต้องเดินไปถึงนู่นโอ้โหดูเรือเต็มเลยตอนเนี้ย เรือเยอะมาก อ๋อนู้นบนเขา รถผมจอดอยู่ตรงนู้นนู่น นู่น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  ดีนะเมื่อกี้นี้เติมน้ำจากปั๊มพีทีจากแม่ฮ่องสอนมา พอเติมน้ำปุ๊บเลยมีเครื่องทำน้ำร้อนอะไรเงี้ย บ้านคุณสาก็ ใกล้ๆตรงเนี้ยแอดอ๋อบ้านขุนสาใช่ไหมอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ ว่าถือว่าโอเคนะ อากาศมาพอประมาณไม่ได้แบบสั่นอะไรเงี้ยใช้ได้อยู่อากาศก็เย็นประมาณสัก25เดี๋ยวนะผมขอดูอากาศก่อน ว่ามันประมาณเท่าไหร่
โอเคงั้นลองมาหนึ่งมาก่อนมาดูก่อน งั้นเราเอาหนึ่งมาดูก่อน
เห็นไหมครับ18 องศาสบายสบาย สบายสบายบรรยากาศนะครับ ผมต้องเดินอ้อมไปทางนู้นเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเดินไปทางนู้นนะครับ ตรงนี้เขาไม่ให้เดินเขาบอกว่าที่ส่วนบุคคล เขาไม่ให้เดิน
ไม่งั้นต้องยืนบัง
ต้องเดินอ้อมข้างบนนู้นครับแต่เดี๋ยวผมกินก่อน บรรยากาศดีโอ้ส่วนใหญ่คนมาถ่ายรูปคือคนเยอะมากเลยนะครับ เยอะมาก นี่ยังออกมากันไม่หมดนะครับเพราะเดี๋ยวเพิ่งมืดไปเมื่อกี้นี่เอง เพิ่งมืดไปเมื่อกี้เนี่ยเขาก็จะถ่ายรูปกันนะครับ แล้วเขาก็จะยืนถ่ายรูป นั่นอันนั้นแบบจัดเต็มเลยครับ มีชุดอะไรไม่รู้นะ แอดลองกินน้ำพริก น้ำปูกับไส้อั่วเชียงใหม่ยังเลยครับ เดี๋ยวจะลองกินดูครับ ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับ ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนโอ้เดี๋ยวถือว่าสวยนะเขาทำแบบเนี่ยเป็นไฮไลท์แบบจุดเด่นอย่างเงี้ย เขาก็หนึ่งเขาถ่ายรูปกันครับ หนาวก็หนาว โคตรหนาวเลย เขาบอกว่าโรงเรียนมันอยู่ข้างบนเรามาเย็นมากแล้วไม่รู้ว่าโรงเรียนอยู่ข้างบนเขาบอกว่าข้างบนจะจอดรถนอนยังไม่กิน ยังไม่กินแปลว่ามาไม่ถึงนะอ๋อเดี๋ยวลองหากินดูเมื่อกี้ลองกินหม่าล่าไปละแต่ที่นี่ของเขาก็ไม่แพงนะหม่าล่าไม้ละ10 บาทเนี้ย ไม้ละ10 บาทอะไรเงี้ย ไม่ได้แพงอะไรมาก แล้วก็เรือก็ 6 4 คน500กว่าบาท นั่งเรือวนไปเงี้ยถ่ายรูปนะ ต้องถ่ายรูปมานี่อย่าบอกโอ้ไม่เอาไม่ถ่ายไม่ถ่ายอย่านะอย่านะ <laughs> ขอร้องต้องถ่ายอย่างเดียวเลยถ่ายถ่ายมีเท่าไหร่ถ่ายให้หมด เมมมีเท่าไหร่จัดให้เต็มแล้วค่อยไปลบเอานะครับ เขาก็จะแต่งชุดจีนอย่างเงี้ยเนี่ยครับ เขาจะมีชุดจีนเนี่ยน้องครับชุดอย่างนี้มันเช่าแพงไหม อ๋อ300 บาทนะครับ300 บาท300 บาท ถือว่ามาช่วงหน้าหนาวนี้ใช้ได้เลยนะ เขาก็จะถ่ายกันแบบจีนเจินอะไรมั่งแต่งชุดจีน เริ่มหนาวแล้วก็จักรยานนี้ก็เช่าได้นะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า ชั่วโมงละ100 บาท มอเตอร์ไซค์150มอเตอร์ไซค์150 บาทนะครับ ได้แล้ว ไหนได้เหรอ จริงป่ะ น้องมาตามพ่อละลูกชาย วันนี้เราจะกินไอ้นี่กัน แนะนำครับใครยังไม่เคยมานะครับ แล้วหารถที่ฟ้าก็มาเยอะนะ เขามารถไฟฟ้าเขามาชาร์จที่แม่ฮ่องสอนก่อน เพราะว่ามันห่างจากแม่ฮ่องสอน39 กิโล แต่ขึ้นเขาแบบ ระวังรถ <laughs> ขึ้นแบบตกใจอ่ะ ขึ้นแบบนั่นเลยอ่ะบืดเลยอ่ะ หักศอก ผมไม่รู้ว่าผมเอาไอ้เจ้าไวท์แวนผมมาได้ยังไงนะ เดี๋ยวเช้าต้องตรวจน้ำตรวจน้ำมันเครื่องให้ดี
เอาไงเก็บตังค์เลยใช่ไหม เอ้ยจ่าย
ไหนไม่รู้ว่าเขาจองอยู่ตรงไหน เขาได้หรือยังไม่รู้อ่ะ
เก็บอันนี้ผมจ่าย สองชุดสองชุด
ได้โตแล้วเดี๋ยวนั่ง
รับคนละครึ่งเหรอ
แอดรู้ยังตรงนี้คนจีนอยู่เยอะที่เชียงใหม่เพราะ ชาวเขาส่วนมากก็เป็นคนจีนใช่ครับใช่ครับ เป็นคนจีนเยอะตรงเนี้ย
คนละครึ่งเหรอ
จีนห่อใช่ไหมแถวนี้
เบียร์
อยู่ดี
โอ้แต่มันขึ้นเยอะนะขึ้นแบบหนักมากเลยนะ หนักมากเลย
600 นงนง ยอด เบียร์มีคนรอคิว รอเพียบ
คิวเขาเยอะครับคิวเยอะมาล่าก็อร่อย บรรยากาศเขายังย่างอยู่เดี๋ยวเขามาตามแล้ว ผมเดินไปดูชมบรรยากาศก่อน ถือว่าใช้ได้นะ อารมณ์นี้แล้วว่าฟิลมาเต็มเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็กลับแล้วครับพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับแล้วแต่ถ้ากลับถึงนู่นเช้านะครับแล้วก็เคลียร์รถออกทั้งหมดก่อน เคลียร์รถออกทั้งหมดปุ๊บเดี๋ยวเอาเฉพาะสิ่งของที่ผมจำเป็นเอาขึ้นแล้วก็ชาร์จแบตนะครับเพราะว่า ตอนเนี้ยบ้าน หนองยะแก้ว หนองจานแล้วก็คลองแผงใช่ไหมเขายังไม่อนุญาตให้ชาวบ้านกลับไป ก็รอดูก่อนว่า วันนี้วันที่เท่าไหร่29ใช่ไหม จีนกับ เป็นตัวเชื่อมระหว่าง ไอ้ ไทยกับเขมรไม่รู้ว่าเชื่อมเป็นไงนะเป็น กล้วยเชื่อมไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ น่าจะลงกลับได้หลังปีใหม่กันนะครับที่บ้านหนองจานนะครับบ้านหนองจานน่าจะเข้าได้หลังปีใหม่กันหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นดูข่าวแล้ว ยังไม่น่าจะให้เข้าได้แต่พวกอื่นๆเข้าได้ไม่ว่าจะเป็นหนองเสม็ดดอนหลุม อะไรเนี่ยน่าจะเข้าได้นะครับ พี่เขียวอยู่ไหนโหเรียกผมนะพี่เขียว <laughs> ผมอยู่บ้านรักไทยครับบ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน น่ามาเที่ยวครับ เขาบินโดรนป่วน ใช่ไหมโอ้มันเป็นเทคนิคครับมันเป็นเทคนิคระหว่าง หยุดรบแล้วเนี่ย มันก็ต้องเป็นเรื่องการที่จะหาวิธีการป่วนนะว่าดูไอ้ฮุนมันเน็ตมันออกมาบีบน้ำตาให้กับชาวโลกเห็นแล้วก็ให้กับทาง คนเขมรเห็นครับว่ามันถูกรังแกมัน รักสงบมันอย่างนู้นอย่างนี้แม่งเอ้ยอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆตบไปหัวทิ่มเลยนะ ให้หนูเรียกนาเขียวหล่อเขียวหล่อโอ้โหเอาตามนั้นเลยครับ แม่น้ำวิวสวยมันเป็นบึงนะครับบึงอันเนี้ยมันเป็นคลองขุด บ่อขุดที่ท่านในหลวงท่านขุดไว้ให้กับพี่น้องชาวจีนที่นี่แล้วก็ชาวจีนที่นี่น่าจะเป็นสมัยเขาเรียกว่า ทหารมาจาก อะไรก๊กมินตั๋งป่ะใช่ไหม ใช่ไหมกลุ่มเดียวกันป่ะแล้วมาร่วมรบอ่ะ ผมกลับวันไหนเหรอครับผมจะกลับวันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันที่30ใช่ไหม ลูกสาวนัดฉลองปีใหม่กับเพื่อนไว้วันที่31ผมจะกลับก็คงพรุ่งนี้ตื่นเช้ามานั่งเรือมาแจวเรือแบบนี้เนี่ย แจวเรือแต่ไม่ใส่ชุดจีนนะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวจะเป็นจีนเตี้ยอะไร ครับดูเดี๋ยว บรรยากาศดีนะ ผมว่านะช่วงนี้ถ้ามาคนก็จะเยอะเขากินกันแล้ว เดี๋ยวให้เขากินกัน เนี่ยกองพล93ใช่ไหมก๊กมินตั๋งใช่ไหมดอยแม่สลองเหรอแล้วที่นี่อ่ะ กองพลอะไรครับ เรือจีนเหรอครับใช่ครับมันเป็นเรือจีนที่เขาทำออกมานะครับ ที่นี่เขายังพูดภาษาจีนกันไหมวันนี้ผมไปคุยกับคนพายเรือเนี่ยเขายังพูดภาษาไทยไม่ได้เลย นั่งคุยกันอะไรกัน ถือว่าเป็นไฮไลท์สถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่น่ามาคนเยอะมากเลยครับ ให้ดูคน ไปไม่หมดเลยรอบนู่นอ่ะรอบทั้งหมดนั้นอ่ะทั้งหมดคนก็เหมือนน่ะ ร้านค้าเนี่ยคนกันเลยเนี่ย ดูคนเดิน ดูคนเดินกันเลยเหมือนกับเดินนี่แหละไนท์พลาซ่าเลย นี่ดูเลยมากันแบบจับเต็มมาเลยเนี่ยดูเลยเต็มคันเลย เต็มคันเลย นะครับ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวต้องเตรียมพ็อปมาให้พร้อมนะหมวกเหมิกอะไรเนี่ย แต่ถามว่าอากาศมันเย็น เย็นสู้ดอยอินทนนท์ได้ไหมไม่ได้ดอยอินทนนท์เย็นกว่าช่วงนี้ดอยอินทนนท์ <coughs> เย็นขี้แตกขี้แตนอ่ะ ใช่ครับมันเป็นโรงแรมข้างบนนะครับข้างบนน่ะข้างบนนั่นน่ะมันเป็นโรงแรมต้องจองมานะต้อง search หาในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ที่พักบ้านรักไทยนะครับแล้วก็จองกันเขาบอกว่าจองกันเป็นเดือนเลย จองกันเป็นเดือนเลยนะ แต่ผมเอารถมาจอดข้างป่าผมไม่ซีเรียสเรื่องห้องน้ำผมมีห้องน้ำมาห้องน้ำฉี่อะไรเงี้ย แต่ถ้าหนักก็เดี๋ยวก็ได้อยู่นะเดี๋ยวไปหาที่ทิ้งเอานะครับ แล้วก็มีที่อาบน้ำมา มีที่อาบน้ำมีน้ำอุ่นสบายไม่ต้องอะไรเลยนะครับแล้ว ชมบรรยากาศยามค่ำคืน เขาบอกว่าไฟพวกเนี้ยเปิดตลอดนะเขาไม่ปิดเลยนะเนี่ย เราจะเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยนั่งแบบชิวๆนะครับผมว่าคู่รักอะนะถ้ามานะ หรือมาหาสาวจีนที่นี่ก็ได้นะ สาวจีนที่นี่เยอะเหมือนกันนะ ตัวคุงทิ้งน่านมาอยู่ที่นี่ดีกว่ามั้งตัวคุง มาทำธุรกิจที่นี่ดีกว่ามั้งผมว่านะ ดูเด็บรรยากาศ เชียงใหม่หนาวสู้ปัวไม่ได้ใช่ไหมเออใช่ใช่ ปัวก็หนาวครับโฮมสเตย์ย้าย รักไทยสวยมากแอดใช่ไหม บ้านรักไทยสวยมากใช่ไหมครับแอดคงไปชายแดนคงไม่ได้ไปได้ <laughs> ผมไปได้จริงๆเดี๋ยวรอก่อน รอผมกลับก่อนตอนนี้ไปผมว่าเข้ายังเข้าไปแล้วอะไรไปไม่ได้หรอกครับนะ หลังปีใหม่ผมไปครับหลังปีใหม่กางเต็นท์นอนหรือไม่ครับไม่นอนในรถครับผมนอนในรถผมเอารถตู้มาไอ้รถตู้ที่ผมไปบ้านหนองจาน มา เรา พาครอบครัวมาเที่ยวก่อนเพราะว่าบอกเขาไว้นานแล้วว่าจะพาเขามาเที่ยว ก็เลยพามาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปได้อยู่ครับ บ้านหนองจานหนองยาแก้วอุ้ยมีอะไรให้ทำเยอะแยะนะครับเชื่อผมนะครับ มีอะไรให้ทำตอนนี้เดี๋ยวเกิด กางเต็นท์นอนหรือไม่ครับผมนอนในรถครับ ผมนอน ในรถครับ นอนในรถอุ่นสบายเลยนะครับอุ่นสบายเลยแล้วก็เตรียมห้องนงห้องน้ำมาอะไรเงี้ย แล้วก็มีที่อาบน้ำอุ่นด้วยผมเอาเตาแก๊สผมมาทำที่อาบน้ำอุ่นนะ ถือว่าใช้ได้อะ ห้องเนี่ยไปจองไม่ได้หรอกจองไปก็ ยากครับ ต้องจองมันสวยมากเลยครับดู มุมนี้เป็นมุมที่เขา นั่งกินหมูกระทะแล้วก็มันก็สวยเพราะตรงนั้นจะเป็นเขาขึ้นไปโรงแรมอยู่ข้างบนนั้นเยอะมาก แอดไปหนองจาน ทางผ่านแวะไปดูธงชาติจาเริง เนิน350คืออย่างนี้เดี๋ยวผมวางแผนก่อนนะผมวางแผนไว้แล้วว่าผมจะไปที่หนองจานหนองยาแก้วพอหนองจานหนองยาแก้วเสร็จเนี่ย ผม ทีแรกผมว่าผมจะล่องไปทางนู้นไอ้บ้านสามหลังน่ะไปดูเขาทำถนนด้วยแล้วบ้านสามหลังถ้าเข้าได้ก็เข้าแล้วก็ค่อยเลาะไปเรื่อยๆ เลาะไปเรื่อยๆนะครับเลาะไปเรื่อยๆอาจจะไปดูบรรยากาศทั้งหมดผมว่าเที่ยวเนี้ย เสียหายเยอะ เสียหายเยอะเพราะว่าสื่อเนี่ยถูกกันออกเยอะเขาไม่ให้สื่อเข้าไปเยอะนะครับป่านเนี้ยคงเข้าไปได้กันเยอะแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวผมกินก่อนดีกว่านะแล้วเดี๋ยว ผมจะ มาไลฟ์คุยเรื่องหนองจานกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ดึกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวกลับไปตอนนี้กี่โมงแอดไปหนองจาน นี่ครับจะได้กินหมูกระทะกันหน่อยนะ เขากินกันแล้วเหรอครับผมจะได้ไปกินมั่งนะครับโอเคนะครับขออนุญาตลงก่อนนะครับมาเที่ยวกันนะครับมาเที่ยวกัน เดี๋ยวไปไลฟ์ตรงข้างเต็นท์ผมข้างเต็นท์ผม ข้างรถผมนอนสบายริมน้ำโอ้บรรยากาศวันนี้นั่งคุยกันยันเช้าเลยดีกว่านะ <laughs> โอเคนะครับขออนุญาตลงก่อนไปทานข้าวก่อนครับ
ไม่มีตั้งหรอกค่ะเอาอันนั้น